ทุกคนคะเดี๋ยวเราใกล้จะถึงสนามแล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศ หน้าสนาม โอ้สุดยอดขนาดไหนนี่ขนาดเกมเริ่ม 3 ทุ่มนะคะตอนนี้จะเป็นเวลา ประมาณ 6:30 คนโอ้โหนึงตื่นเต้นเดี๋ยวจะตัดภาพให้ดู ว่ามันเถื่อนขนาดไหนตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึง stadium แล้วค่ะแล้วก็ทุกคนเห็นภาพที่อยู่ไกลๆนั่นไหม อันนี้คือ เราคืออยู่ในแถว ที่มารอรับ บัสของนักเตะนะคะที่เขาจะขับ ผ่านมาทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ จริงๆวันนี้เขารณรงค์ให้ใส่เสื้อขาวหรือว่าเสื้อทีมสีขาวมานะคะแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่มีเสื้อขาวมา ทุกคนให้ดูบรรยากาศ เยอะมาก โดยปกติ โห นี่ค่ะบรรยากาศหน้าสนามวันนี้ปกติอ่ะ เกมปกติอ่ะจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะด้วยความที่ที่เราบอกเกมนะแชมเปี้ยนลีกมันจะเป็นเกมที่อะไรนะที่สุดยอดมากๆคือ คนจะเยอะมาก เราจะพาไปดู ใจกลางที่เขาเชียร์กันนะ คนนี้เสียงไหม อาเลอาเลอาเล RealMadrid อาเล RealMadrid อาเล พยายามจะไปอยู่ใกล้ถนนให้ได้มากที่สุด ฉันจะเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวจะให้ตอนนี้คือเราไม่เห็นเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามือถือขึ้นมาให้ดูภาพชัดๆที่หน้าถนนนะ นี่คือบรรยากาศของชนชั้นล่าง คน คือเตรียมมา แต่ตอนนี้เรา รอขบวนนักเตะอยู่นะคะ เราได้ข้อมูลมาว่าเขาจะมาตอนประมาณสัก ทุ่มกว่าๆซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้ว คนดูคนเยอะมาก
Está cerca, pero yo estoy enamorado de Asturias.
¡Sí se puede! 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 ¡Sí se puede!
El tiburón más. ¡Reyes de Europa! ¡Somos los reyes de Europa! ¡Reyes de Europa! ¡Somos los reyes de Europa! ¡Se puede! ¡Sí se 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 puede!
อึ้งอึ้งสาวรอดตายปาฏิหาริย์ จากม็อบแฟนบอล สุดยอดมากเอาจริง เมื่อกี้เราอยู่ท่ามกลางแฟนๆที่ทำ อะไรพิษกันนะคะ เอาจริง ตัวก็คือ เปียกเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไป เราจะให้ดู บรรยากาศแฟนๆที่เขายังมายืนรอกันอยู่โอ้ทุกคน ดู ความพีคค่ะ ความพีคของทีมนี้ โคตรสัตว์